ผมเอง จากได้ฟังการเสวนาเมื่อสักครู่นี้ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่เราชาวอว ชาววช เรามากันถูกทางนะครับ ทำกันมานั่นก็คือหมายความว่าเรามาพร้อมกับโควิด -19 เรามาพร้อมกับการตั้งกระทรวงอวนะครับ แต่ว่า ความใหม่สดต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันได้สร้างคุณค่าที่เป็นการตอบโจทย์รัฐมนตรีอเนกเหล่าธรรมทัศน์ว่าทำอย่างไรให้งานวิจัยเนี่ยสร้างคุณค่ากับชุมชนอย่างแท้จริง และที่สำคัญเนี่ยจะต้องสร้างคุณค่ากับประชาชนอย่างยั่งยืนนะครับ ผมฟังเสวนาที่ผ่านมารู้สึก ภูมิใจและก็ยินดีว่าเราทุกท่านทุกหน่วยงาน ทุกองค์กร ทุกองคาพยพเนี่ยเรามากันถูกทางแล้วนะครับ ฉะนั้นงานดีๆแบบนี้ ท่านอธิการบดีมทรสุวรรณภูมิท่านอย่าทิ้งนะครับท่านต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าที่จะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นและนำไปต่อยอดกับชุมชนอื่นด้วยนะครับ ผมเอง มาทราบข่าวมีกิจกรรมนี้ด้วยความยินดี เพราะว่าทวารวดีถือว่าเป็นอารยธรรมที่เป็นแม่แบบเป็นทำให้พวกเราทุกคนมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับจากวัฒนธรรมการกินการแต่งกายนะครับ ศิลปะต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่านะครับกระทรวงอวเนี่ยได้ดำเนินการมาไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์นวัตกรรม แต่ว่าวัฒนธรรมเราก็ไม่ทิ้งนะครับ โอกาสนี้ผมขอมีส่วนร่วมกับทุกท่านในการเปิดงานที่ดี งานที่มีคุณค่า งานที่สร้างความสนุกรื่นเริงกับทุกท่านทุกคนณบัดนี้ครับ ขอบพระคุณครับ
วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ท่านผู้บริหาร ท่านผู้นำชุมชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผม นายเสกสรร ถนอมกิติ นายอำเภออู่ทอง ได้รับมอบหมายจากท่านณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ให้มากล่าวต้อนรับ นะครับ ท่านรัฐมนตรีช่วย ขออนุญาตเป็นตัวแทนพี่น้องชาวอำเภออู่ทองในการกล่าวต้อนรับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ประธานในพิธีท่านผู้บริหารและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ซึ่งอำเภออู่ทองยินดีต้อนรับทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง สำหรับงานการฟื้นคืนเมืองโบราณ ทวารวดีอู่ทองในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับการท่องเที่ยว โดยชุมชนเชิงวัฒนธรรม ในเขตพื้นที่พิเศษเมืองโบราณอู่ทอง ทำให้เมืองโบราณทวารวดีอู่ทองกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวโดยชุมชน ที่สร้างสรรค์และทันสมัย และเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจผ่านการสืบสานและเผยแพร่วัฒนธรรม อันจะทำให้ผู้เข้าร่วมงาน ได้สัมผัส กับบรรยากาศอารยธรรมแห่งเมืองทวารวดีอู่ทอง ทั้งด้านประเพณี ศิลปะ อาหาร การแต่งกาย และวิถีต่างๆ ที่น่าสนใจ อีกทั้งยังได้รับความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ และศิลปวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า โดยการจัดงานในวันนี้มีกิจกรรมสำคัญสำคัญ ที่น่าสนใจมากมายหลายกิจกรรม อาทิ การจัดบูธผลิตภัณฑ์โดยชุมชน ของชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองโบราณอู่ทอง โดยมีกิจกรรมการทำยาดมหัวโตทวารวดี จากวิสาหกิจชุมชน และการสาน ตากระเหลวของวิสาหกิจชุมชนบ้านตำนานดิน
นะครับสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับเป็นหน่วยงานหนึ่งภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมสนับสนุนงบประมาณการด้านการวิจัยและก็นำองค์ความรู้ต่างๆที่เกิดจากงานวิจัยไปถ่ายทอดสู่ชุมชนเป้าหมายนะครับ ซึ่งอู่ทองเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเมืองโบราณที่ในเรื่องของ สมัยธราวดีนะครับซึ่งว่าการฟื้นฟู เมืองโบราณทวารวดีอู่ทองถือเป็นงานวิจัยที่มีองค์ความรู้โดยได้ความร่วมมือกับ มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะครับแล้วก็1ใน9มหาวิทยาลัยมทรสุวรรณนะครับทั้ง9ก็ช่วยกันส่งเสริมในนำองค์ความรู้ต่างๆที่มีในระบบ มหาวิทยาลัยระบบองค์ความรู้ไปสู่การมุ่งสู่เป้าหมายนำงานวิจัยองค์ความรู้นวัตกรรมไปสู่การใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆสำหรับการฟื้นฟูเมืองโบราณทวารวดีครั้งนี้ เป็นการนำองค์ความรู้ในส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวสร้างผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ของชุมชนให้เกิดมาตรฐานสร้างเผยแพร่ไปสู่ชุมชนเกิดการท่องเที่ยวยกระดับ คุณภาพชีวิตของชุมชนโดยมี การร่วมมือระหว่างภาคหน่วยงานภาครัฐและภาคประชาชนทำให้เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืนนะครับ